ไม่คิดเหมือนกันว่าพัดลมตัวนี้จะลมแรงขนาดนี้ ตัวนี้เป็นพัดลมตั้งโต๊ะแบบพกพาจากแบรนด์โซลูล่าขนาดกำลังพอดีไม่หนักและไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ สามารถพกพาไปนอกสถานที่ได้สบายๆเลย มีน้ำหนักอยู่ที่ 400 กรัมเท่านั้น และเวลาเปิดปิดพัดลมใช้ระบบสัมผัสด้วยนะครับ สัมผัสตรงนี้ ตัวนี้เปิดได้ทั้งหมด 10 ระดับแรงลม แถมมีหน้าจอขนาดใหญ่บอกสถานะแรงลมรวมถึงสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้แต่ลมแรงใช้ได้ หน้าปัดพัดลมเนี่ยเราสามารถหมุนได้ 360 องศารอบทิศทางแบบนี้เลยนะครับ มีตะขอพับเก็บมาในตัวสามารถใช้ห้อยได้ รวมถึงยังมีช่องสำหรับใช้ติดตั้งกับผนังด้วยนะครับ ยังมีโหมดการทำงานที่เป็นลูกเล่นนะครับ โหมดใช้เป่าตอนนอน ลมจะออกคงที่และเสียงเบามากๆ โหมดต่อไปจะเป็นโหมดเหมือนลมธรรมชาติ ซึ่งตัวพัดลมจะปรับความแรงลมอัตโนมัตินะครับ จะปรับแรงและปรับเบาสลับกันไปมาแบบนี้ โหมดสุดท้ายเป็นโหมด booster แรงลมนะครับ เปิดได้ถึง 120 ระดับแรงลม ในโหมดนี้ลมก็จะแรงสุดๆไปเลย พัดลมพกพาที่ใช้งานนอกสถานที่ได้ออกแคมปิ้งหรือปิกนิก one day trip นะครับ ตัวนี้สบายๆเลย หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างเลยนะครับ